โครงการ Easy Win เป็นโครงการแบ่งปันที่จะช่วยให้ทุกท่านที่เข้าร่วมกับโครงการนี้มีโอกาสรับรายได้เป็นค่าคอมมิชชั่น และยังสามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาโดยไม่กระทบกับงานประจำ ทุกท่านที่เข้าร่วมกับโครงการ Easy Win มีโอกาสรับรายได้อย่างต่อเนื่อง และยังสามารถเป็นมรดกให้กับครอบครัวของท่าน หรือบุตรหลานของท่านได้อย่างไร้ลิมิต ไร้ขีดจำกัด และไม่มีวันหมดอายุ ผู้ที่เข้าร่วมกับโครงการ Easy Win จะมีโอกาสรับรายได้สามช่องทางหลัก คือ หนึ่ง ค่าคอมมิชชั่น สอง รายได้จากโครงสร้างมหัศจรรย์ จากสามแพ็กเกจของการซื้อ e-คูปอง และรายได้จาก All Sale สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั้งหมดของบริษัท โดยคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับ All Sale จะต้องทำผลงานครบ ห้า ระดับของโครงสร้างมหัศจรรย์ในแพ็กเกจที่หนึ่ง ระบบของโครงการจะเป็นรูปแบบของการส่งต่อโครงการให้กับสี่รหัสสมาชิก และทุกคนจะทำเหมือนกัน ซึ่งแพ็กเกจที่หนึ่งและแพ็กเกจที่สองจะมีอยู่ห้าระดับหรือห้าเลเวล ส่วนแพ็กเกจที่สามจะมีอยู่แปดระดับหรือแปดเลเวล แพ็กเกจที่หนึ่ง e-คูปอง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าคอมมิชชั่นของการส่งต่อระบบจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อหนึ่งรหัสสมาชิก และรับรายได้รหัสละ ห้า บาท จากระดับที่หนึ่งหรือเลเวลที่หนึ่งจำนวนสี่รหัสสมาชิก รับรหัสละ สามสิบ บาท จากระดับที่สองหรือเลเวลที่สองจำนวน สิบหก รหัสสมาชิก รับรหัสละ สามสิบ บาท จากระดับที่สามหรือเลเวลที่สามจำนวน หกสิบสี่ รหัสสมาชิก รับรหัสละ สามสิบห้า บาท จากระดับที่สี่หรือเลเวลที่สี่จำนวน สองร้อยห้าสิบหก รหัสสมาชิก รับรหัสละ แปดสิบ บาท จากระดับที่ห้าหรือเลเวลที่ห้าจำนวน หนึ่งพันยี่สิบสี่ รหัสสมาชิก รวมเป็น หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ รหัสสมาชิก คิดเป็นค่าคอมมิชชั่น ห้า ระดับ หรือ ห้า เลเวล อยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันสามร้อย บาท แพ็กเกจที่สอง e-คูปอง เก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท ค่าคอมมิชชั่นของการส่งต่อระบบจำนวน สองร้อย บาทต่อหนึ่งรหัสสมาชิก และรับรายได้รหัสละ สิบ บาท จากระดับที่หนึ่งหรือเลเวลที่หนึ่งจำนวน สี่ รหัสสมาชิก รับรหัสละ ห้าสิบ บาท จากระดับที่สองหรือเลเวลที่สองจำนวน สิบหก รหัสสมาชิก รับรหัสละ ห้าสิบ บาท จากระดับที่สามหรือเลเวลที่สามจำนวน หกสิบสี่ รหัสสมาชิก รับรหัสละ เก้าสิบ บาท จากระดับที่สี่หรือเลเวลที่สี่จำนวน สองร้อยห้าสิบหก รหัสสมาชิก รับรหัสละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จากระดับที่ห้าหรือเลเวลที่ห้าจำนวน หนึ่งพันยี่สิบสี่ รหัสสมาชิก รวมเป็น หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ รหัสสมาชิก คิดเป็นค่าคอมมิชชั่น ห้า ระดับ หรือ ห้า เลเวล อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกร้อยแปดสิบ บาท แพ็กเกจที่ สาม e-คูปอง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ บาท ค่าคอมมิชชั่นของการส่งต่อระบบจำนวน หกร้อย บาท ต่อ หนึ่ง รหัสสมาชิก สำหรับแพ็กเกจนี้จะรับรายได้ถึง แปด ระดับหรือ แปด เลเวลค่ะ และรับรายได้รหัสละ เก้าสิบ บาท จากระดับที่ หนึ่ง หรือเลเวลที่ หนึ่ง จำนวน สี่ รหัสสมาชิก รับรหัสละ เก้าสิบ บาท จากระดับที่ สอง หรือเลเวลที่ สอง จำนวน สิบหก รหัสสมาชิก รับรหัสละ เก้าสิบ บาท จากระดับที่ สาม หรือเลเวลที่ สาม จำนวน หกสิบสี่ รหัสสมาชิก รับรหัสละ เก้าสิบ บาท จากระดับที่ สี่ หรือเลเวลที่ สี่ จำนวน สองร้อยห้าสิบหก รหัสสมาชิก รับรหัสละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท จากระดับที่ ห้า หรือเลเวลที่ ห้า จำนวน หนึ่งพันยี่สิบสี่ รหัสสมาชิก รับรหัสละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท จากระดับที่ หก หรือเลเวลที่ หก จากสมาชิก สี่พันเก้าสิบหก รหัสสมาชิก รับรายได้รหัสละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท จากระดับที่ เจ็ด หรือเลเวลที่ เจ็ด จากสมาชิก หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสี่ รหัสสมาชิก และรับรายได้รหัสละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จากระดับที่ แปด หรือเลเวลที่ แปด จำนวน หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบหก รหัสสมาชิก รวมเป็นรหัสสมาชิก คิดเป็นค่าคอมมิชชั่น แปด ระดับ หรือ แปด เลเวล จะอยู่ที่ สิบสองล้านสี่แสนสี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทค่ะ โครงการ Easy Win ยังส่งเสริมและสนับสนุนให้กับสมาชิกที่ประสบความสำเร็จกับโครงการของเรา นอกจากนี้สมาชิกทุกท่านยังมีโอกาสรับรายได้จากการเป็นคลังสินค้า Easy Mall กับบริษัท และเป็นผู้ติดต่อประสานงานกับงานด้านการบริการ รวมถึงการรับรายได้จากตลาด Easy Win อีกด้วย การประกาศเกียรติคุณสำหรับผู้ที่สามารถทำรายได้ ห้าหมื่น บาทขึ้นไป ในการจัดงานท่องเที่ยวสัมมนาทุกๆ สาม เดือน และประกันชีวิต หนึ่งแสน บาท ให้กับผู้ที่สามารถทำคุณสมบัติรับ All Sale ของทางบริษัทด้วยค่ะ